สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Line Rangers อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ จะมา Review นะฮะซึ่งเป็นตัวค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะฮะ แต่เขาเอามาเป็น Power Up Ranger Event นะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ซึ่งเนี่ยตัวนี้นะครับผมขอบอกไว้ก่อนนะว่าตัวเนี้ย รู้สึกว่าจะไม่มีให้ล่าตามด่านนะครับ มันจะต้องเปิดแต่กาชาอย่างเดียวนะ ถึงจะได้มานะครับสำหรับตัวนี้นะฮะนั่นก็คือนะครับ Hip Hop CRUSH นะครับ เป็นตัวที่หาค่อนข้างที่จะยากนะครับ แต่ตอนนี้เขามีอีเวนต์นะครับกาชา normal นี่นะครับ มันก็เลยทำให้ได้ง่ายนิดนึงนะครับ ก็ต้องเก็บตามนี้มาล่าเอานะครับ ถ้าข้อมูลผมไม่ผิดนะ ไม่มีล่าตามด่านนะครับ โอเค แล้วนะครับ วันนี้ผมจะมา Review ในระดับที่เป็น Super Master นะครับ Hip Hop CRUSH นะครับ มาดู stat ของตัวนี้กันนะครับ เป็นสาย splash นะครับ โจมตีถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แค่ 7,700 เองนะครับ ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ตีใครเขาก็แบบโอกาสเข้าก็ไม่ค่อยเข้านะฮะเพราะตัวอื่นเขาตีกันเป็นหมื่นๆขึ้นนะฮะ แล้วก็เลือดเขาก็ถือว่าน้อยตาม Attack เขาเลยนะ แค่ 48,000 กว่าๆนะครับ ความเร็วในการโจมตีปกติครับ ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วนะครับ skill ก็เป็น เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่ผม Review ไปนะ ไอตัวมันลี่อะไรนั่นนะฮะเหมือนกันนะครับ Awakening นะครับ แต่ตัวนี้นะครับพลังโจมตีมันจะคูณน้อยกว่าไอตัวมันลี่นั่นนะฮะ ไอตัวนั้นคูณ3นะฮะแต่ตัวนี้แค่คูณแค่2เองนะครับ แต่รู้สึกว่าผลของ skill ถ้าติดนะครับ มันจะเท่ากันมั้งนะ 21 วินะครับ คูณ2เหมือนกันนะ Attack Speed ก็คูณ2นะครับ ก็คูณมาก็ได้ประมาณ 15,000 ได้ไหมครับประมาณ 15,000 นะ ถ้าติด skill ติดนะจะตีประมาณ 15,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ จะไม่ผิดใช่ไหมฮะ21วิโอเคใช่นะครับ เดี๋ยวจะขอลุยเดี่ยวนะ ไอตัวที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับ เป็นตัวประดับนะไม่ใช่ตัวประดับเป็นตัวเก็บเลเวลนะ ผมไม่ได้มาใช้นะครับ เอามาเก็บเลเวลไว้เฉยๆนะครับ จะใช้แค่ตัวเดียวนะฮะนั่นคือคลัตนะครับ จะมาลองในด่าน 168 นะครับ ขอลองในด่านกิจกรรมหน่อยนะครับ เผื่อจะได้ไอ้แมทบาวนี่นะ หายากจริงครับ drop ยากมากครับสำหรับเป็นตัวนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าตัวเดียวจะไหวหรือเปล่านะครับ ด่านนี้ไม่รู้ยากหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ Super Master นี้ reload ค่อนข้างไวนะครับ ไวมากครับ ถี่จริงนะครับ นี่ครับ skill ติดแล้วนะครับ ตีครับ โอ้โหนะ ได้บาวน้ำแข็งมาช่วยบาวตกปลามาช่วยครับ ดูนะครับว่าตัวเดียวนะครับว่าจะสามารถเคลียร์ได้หรือเปล่านะผมไม่ได้เอาตัวชนไม่ได้เอาตัวอะไรมาเลยนะครับ ซึ่งด่านนี้ก็ถือว่าค่อนข้างยากนะ เพราะ Ranger ระดับ4ดาวนี้ก็ยังไม่ถือว่าเก่งนะครับนะก็เลยยากนิดนึงนะ สู้ได้คงจะต้องเหนื่อยนะครับ ผมเลือกด่านสูงไปด้วยซ้ำนะ แต่ก็ลองดูนะครับ ตีเข้านะครับแต่ไม่ถึงบอสนะครับ เลือดก็พอ ลดอยู่นะครับ สังเกตว่าตัว มันตี splash ก็จริงนะครับแต่ splash ไม่ค่อยไกลเลยนะครับ น่าจะประมาณพอๆกับแกะนะครับถ้าวัดดูนะ ระดับที่เขา splash เนี่ยประมาณพอๆแกะนะครับ คือ splash ประมาณ 2-3 ช่องเองนะใกล้ๆนะครับ เนี่ยถ้าถัดไกลหน่อยก็ไม่โดน skill เอ้ยไม่ จะตีไม่โดนนะครับ เนี่ยบอสอยู่แค่นี้ยังตีไม่โดนเลยนะครับเนี่ยแต่อย่างเงี้ยจะตีโดนนะครับ2ตัวนะ โอ้ยกดเมื่อยมือแล้วนะครับ โอเคตีบอสเข้าอยู่นะครับเนี่ย นี่ขนาดไม่มีตัวชนนะครับ เป็นตัวที่เรียกมาโหดมากครับลิงภูเขานี่นะ ลิงระเบิดนะ ถือว่าเป็นตัว4ดาวที่ผมมองว่าโหดนะครับ สำหรับเพื่อนๆแบบที่ เวลน้อยๆอยู่เนี่ยสามารถเอาตัวเนี้ยมา ช่วยในการผ่านด่านได้นะครับ แล้วตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะมันมีตัว Attack คูณ2อยู่นะครับเป็นอีเวนต์สำหรับเดือนมิถุนายนนะฮะ เลยทำให้มันตีแรงขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะครับ นี่นะแป๊บเดียวแล้วแตกเลยนะครับ ป้อมนะครับนี่ครับตัวเดียวก็ผ่านด่านได้ชิวๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดทีมนะแบบเสริมพลังไอตัวคัดนี่นะครับ ที่จะเอาไปเสริมนะก็เป็นบาวนักสืบนะครับ เอาไปเสริมนะ แล้วก็ แบ็กมูนนะครับอยู่ไหนนะ มันอยู่ไกลหน่อยนะฮะโอเค เดี๋ยวนี่ขายไปก่อนนะครับ3ตัวนี้พอนะครับคือจะเอาตัวชนนะครับมีสายโล่นะแต่จริงๆผมที่เหยียบไปหยิบไปตัว4ดาวนะครับเพราะมันอยู่ไกลนะต้องเลื่อนไปเยอะเลยนะครับก็เลยเอาตัวง่ายๆ7ดาวนี้ก็ได้ครับเพราะผมมีอยู่นะว่าจะ Review นะครับแต่ มันก็เป็นตัวค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยอยากจะหยิบมา Review นะฮะ แต่ตัวเนี้ยก็เก่าเหมือนกันครับแต่เห็นมันมีอีเวนต์ในเดือนนี้ครับก็เลยอยากจะเอามา Review นะครับเผื่อเพื่อนๆจะหามาใช้กันได้นะครับมันก็เป็นตัวที่ผ่านด่านแรกๆได้นะง่ายๆนะครับ เอามาใช้เสริมทีมได้นะ เพราะมันเป็นตัวที่ผมว่าเป็นตัวที่ตีฐานแรงนะครับ ตีมอนบางทีอาจจะไม่ค่อยแรงหรอกนะแต่ตีฐานมันเลือดลดดีนะครับ เพราะตีมอนเนี่ย splash มันใกล้อ่ะพูดง่ายๆนะครับ มันก็เลยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ จะไปลองใน stage ที่สูงกว่านี้นะครับ นั่นก็คือ204นะครับ จะใช้แค่3ตัวนะ ไอ้2ตัวนั้นจะเก็บเลเวลนะครับ นี่ buff แล้วนะครับมูนนะฮะ ดูนะครับตีเป็นไงฮะ เลือดลดนะครับพวบๆเลยนะ แต่มันมีพวกมูลพวกช่วยอยู่นะ แต่คิวลดนะครับพวบๆนะครับตายเลยนะครับ ไอตัวนี้นะครับมันจะดีกว่าไอตัว อะไรอะ มันลี่นะครับมันดีกว่าตรงที่มันเป็นตัวตี splash นะครับ ถ้าเราไปเล่นใน PVP เนี่ย แบบเลเวล ฝั่งนู้นเขายังไม่ค่อยสูงมากนะเราก็ยังพอที่จะ ตีได้นะครับถ้าเขามีใช้ตัวโล่ก็ตามนะเราก็ยังตีตัวต่อไปที่มันไม่ติดโล่ได้นะครับ มันดีกว่ามันลี่ตรงนี้นะฮะนี่นะไปเดือป้อมแตกเลยนะครับแค่นี้3ตัวนี้ก็เคลียร์สบายแล้วนะครับจริงๆนะ204นี่นะโอ้โหสมัยก่อนนี้มหาโหดนะครับแต่มีแค่3ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวที่ ไม่มีตัวไหนที่เป็นโจมตีเลยนะครับนอกจากไอตัวคัตนี่นะครับโจมตีอย่างเดียวนะ แล้วแค่เอาตัว buff มา support ตัวคัตนี่นะครับกับไอตัวบาวนักสืบมาเป็นตัวแทงแค่นั้นเองนะก็ผ่านแล้วนะครับ ง่ายจริงนะครับแต่ถ้าไม่เอาบาวนักสืบมาเนี่ยก็อาจจะพอไหวนะ2ตัวนะครับ ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับให้มูนแบ็กมูนเป็นตัวแทงนะผมว่าก็ยังพอไหวนะแต่มันจะช้ากว่านี้นะครับ ตัวนี้ผมว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าที่จะเล่นอยู่นะครับเพื่อนๆที่แบบมีเลเวลน้อยเนี่ยเก็บไว้ใช้ได้นะในด่านแรกๆอะไรเงี้ยประมาณไม่ถึง220อ่ะประมาณนั้นไม่น่าเกินนะครับยังพอมาเล่นได้นะครับแต่หลังๆเนี่ยผมว่าถ้าใช้คู่กับตัวสายแป้งอื่นเอามาตีป้อมก็ได้นะแบบอัดป้อมเลยนะครับพัดเร็วแล้วอัดป้อมแล้วก็เอาตัว buff ไอตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่ splash ฐานได้ดีนะครับ นะครับใช้คู่กับไอตัวอะไรอะโคบี้นะครับช่วยในการตีป้อมเนี่ยก็เป็นตัวที่ดีอยู่ตัวหนึ่งนะฮะเพราะมันตีเร็วแล้วมันเดินเร็วนะครับ มันบวกกับไอตัว คูณ2เลยนะมันก็เดินไวนะ support ทีมไวเกิดไวด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองนะครับ เดี๋ยวลองไป PVP ดูนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมว่ามันไม่ค่อย PVP มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะมันแบบเป็นตัวที่ตีไม่ค่อยไกลนะครับรัศมีในการตีมันใกล้นะครับมันเลยตีโดนน้อยนะบางทีนะครับ ทำให้แบบถ้าไปเจอพวกโหดๆอ่ะเราก็อาจจะสู้เขาไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็อย่างว่าครับเราก็ไม่ได้ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะเราใช้ตัวอื่นช่วยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม PVP ผมเล่นไว้ค่อนข้างที่จะอันดับสูงแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวฝั่งศัตรูเนี่ยมันเก่งแล้วนะครับผมจะสู้มันยังไม่ค่อยไหวเลยนะเพราะไอตัว ผมก็ยังไม่ค่อยถือว่าโหดมากนะยังไม่มีตัวพวกไอรอนมูนนะครับแบบเป็นสายที่ buff โกงนะยังไม่มีนะ ก็เลยสู้เขายากนิดนึงนะหรือว่าแบบยังไม่ได้ไปอัพไปตัวเยลโล่อะเป็น super master นะครับมันก็เลยแบบเกิดช้าอะไรอย่างงี้นะเพราะเยลโล่เนี่ยมันเป็นตัวโหดใน PVP นะก็เลยแบบอาจจะมีแพ้บ้างอะไรบ้างก็ต้องรอดูไปนะครับถ้าฝั่งนู้นอ่ะเขามีไอรอนมูนอ่ะผมจะเสียเปรียบอย่างมากเลยนะครับจริงๆนะครับผมจะแพ้ไอรอนมูนฝั่งนู้นนะถ้าเขามีนะครับ แต่ก็อยู่ที่เทคนิคอะไรหลายอย่างด้วยนะครับ อุ้ย อย่างไอแซนมาเยอะนี่ผมก็อาจจะ โดนคัดไปได้นะ แซนฝั่งนู้นผมว่าเขาน่าเป็น super master เนี่ยเกิดไวมากเลยนะครับ เขาใช้พัดไอ้นั่นใช้ฟรีได้ถูกจังหวะมากเลยนะครับ ไอเหมือนกับไอตัวคลัตนี่มันไม่ค่อย โหดเหมือนตอนเก็บเลเวลนะครับแบบเกียร์ธรรมดานะครับ มันไม่ค่อยแบบเด่นนะฮะ เฮ้ยอุ้ย โหกดยิงช้าไปนะครับให้มันพัดมาได้นะครับ ให้มันได้อย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไรตอนนี้ผมมีนี่ติดอยู่นะติดโล่อยู่นะครับพัดไปก่อนก็ได้นะครับ ติดไหมติดไหมนั่นแหละโอ้โหไถไปนะครับเยลโล่นี่สุดยอดครับดูนะฮะไถเดียวฝั่งนู้นหายหมดเลยนะครับเรียกเป็นหน้ากองเลยนะครับ จนไอ้คัดผมนี่มัน โดนพายุไปก็ตายไปแล้วนะครับดูนะฮะ เพราะมันอยู่ยืนผมว่ามันยืนใกล้ไปนิดนึงนะครับ มันยืนใกล้กว่าอาริสอีกนะครับเนี่ย ดูนะฮะ ข้อเสียใน PVP ก็อย่างนี้นะ ฝั่งนู้นถ้าเขาแบบมีตัวแบบ skill ไกลๆนี่ตายได้หมดนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเอาคัดไปเล่นในด่านหลังๆเนี่ย ไปเจอสัตว์มอนน่ะศัตรูที่แบบสเปซไกลๆแล้วก็เสร็จได้เหมือนกันนะ โอเคน่าจะชนะนะครับครั้งนี้นะ แต่ฝั่งนู้นเขาโหดไม่เบานะครับมี บาวน้ำแข็งนะ บาน้ำแข็งมันมาเกิดมาเรื่อยๆครับเลือดมันเยอะมากครับ น่าฟังผมอีกนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ใช้เพื่อนเนี่ยลืมดูนะ แต่ก็ไม่ต้องใช้แล้วนะครับชนะไปแล้วนะ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาสรุปผลให้ฟังกันนะครับ สำหรับตัวครัชฮิปฮอปครัชนะครับผมขอให้คะแนนที่ระดับที่เป็น Super Master นะครับ ให้ที่8คะแนนนะครับ แต่ถ้าไม่เป็น Super Master เนี่ยผมจะให้แค่ 7.5 นะครับสำหรับตัวครัชนะครับเพราะถ้าเป็น Super Master เนี่ยมันจะเกิดไวขึ้นมากเลยนะครับข้อดีของตัวนี้นะครับคือมันเป็นตัวสาย splash ครับ ซึ่งเดินไวครับ แล้วก็ตีก็ปกติครับตีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไวนะครับแล้วถ้าติด skill นี้คือแบบไวมากเลยนะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้ครับคือมัน splash ใกล้ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ยืนอยู่ใกล้ไปนิดนึงนะครับน่าเหยียบมาหน่อยนึงนะถอยไปให้ห่างจากลิฟต์ไปสักหน่อยนึงก็ได้จะดีมากนะครับแต่ก็เอาไปเล่นผ่านด่านได้นะอย่างที่ผมเล่นไปให้ดูในรอบแรกๆนะครับ ที่ผ่านด่าน204ไปได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ผ่านด่านอะไรอ่ะ109เอ้ย168ไปได้แบบอย่างตัวคนเดียวนะในระดับที่ Super Master นะครับชิวๆเลยนะครับ บางทีก็อาจจะมองแล้วโหดกว่าไอตัว อีนี่นะครับไอมันลี่นี่นะครับแล้วยิ่งเดือนนี้เขามี Attack คูณ2ด้วยนะครับสำหรับตัวคัตนี่นะครับ ก็ทำให้ถ้ามันโกรธแล้วเนี่ย 30,000นะครับจากปกติก็ 15,000 นะครับแต่ตัวนี้ก็ดีไปคนละแบบนะครับ มันสามารถแบบกำจัดตัวหน้าได้เร็วนะไม่ให้ศัตรูเข้ามาใกล้อะไรอย่างนี้นะครับคนละแบบกันนะครับ เอามาเทียบกันก็ยากนิดนึงนะแต่ตัวนี้ก็ตีแรงมากเหมือนกันนะครับถ้ามันติด skill นี่หลับได้นะเนี่ยหวังว่าจะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆได้นะครับในการ อัพ Ranger ตัวนี้ดีไหมนะครับ ซึ่ง ระดับดาวน้อยเนี่ยผมก็อาจจะมองว่าเป็นข้อดีสำหรับตัวนี้อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะมันได้เปรียบในการอัพไปเป็น Super Master ได้ง่ายมากเลยนะครับแค่มีกบแดง4ดาวเนี่ย4ตัวก็ได้แล้วนะ Super Master ง่ายมากจริงนะครับเป็นตัวดาวน้อยอ่ะที่ผมว่าแนะนำนะครับตัวนี้นะครับจริงๆนะแล้วก็พบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ได้นะครับขอบคุณนะครับ